สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีวอกค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2566 ค่ะ เริ่มที่ดวงการงานก่อนนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยแล้วค่ะดวงนะคะมันสำคัญเรื่องงานเนาะ ในเดือนนี้ อะไรที่มันพัง มันแล้วไปแล้วก็ให้แล้วไปเถอะค่ะคุณสามารถที่จะประคับประคอง ให้มันอยู่รอดต่อไปได้อยู่แล้ว ด้วยความสามารถความเฉลียวฉลาด skill และเลเวลในการทำงานของคุณนั้นสามารถที่จะผ่านพ้นเรื่องงานที่มันเลวร้ายอย่างนี้ไปได้ด้วยดีเยี่ยมเลยค่ะ ยกนิ้วสองโป้งเลย คุณเก่งมากเดือนนี้ถึงปัญหาที่เข้ามารุมเร้าคุณก็คิดมันก็เครียดมันก็ต้องเอาทิ้งไปบ้างนะ คือมันทิ้งไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาอะไรที่มันมีอยู่แล้วก็เอามาทำไปแล้วมันก็เลิศเลอ perfect ของมันเองด้วยตัวของคุณเองคุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ โอเคมันก็ต้องมีแบบ เอาดีไม่เอาดีเอาไงไม่เอาไงมันก็คิดบ้างมันก็มีบ้างแต่ด้วยประสบการณ์นะคะด้วยความชำนาญในงาน นะคะด้วย เขาเรียกว่ามิติในความคิดของคุณมันค่อนข้างดี ก็เลยผ่านฉลุยผ่านโลดเลยค่ะเดือนนี้ในเรื่องงานนะดูแย่แต่ไม่แย่ ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างก็แน่นอนละค่ะงานคุณมีความสามารถมี skill มีเลเวลในการทำงานสักขนาดนี้เงินก็ต้อง เยอะตาม นะคะเดือนนี้รายได้คุณค่อนข้าง งาม เลยทีเดียว นะ สุดยอด ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้แต่ก็ทำได้ นะ มันเหลือเชื่อนะคนเรานะมันเหลือเชื่อสรุปเรื่องงานเรื่องเงินผ่านนะคะผ่านเยอะด้วยนะผ่านโลดเลย แต่อันดับแรกคุณต้องแบกรับภาระ เรื่องร้ายๆให้ได้ก่อน นะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพนะคะเดือนนี้ ตรงนี้ขอตีเป็น กรดไหลย้อน เบาสุดกรดไหลย้อนเบาสุดนะจุกเสียดแน่นเฟ้อแน่นหน้าอก ถ้าหากว่าคนเป็นโรคหอบหืดโรคทางเดินหายใจเดือนนี้ดูท่าจะหนักหน่อยนะคะ คงต้องพกยาติดตัวตลอดเวลา แต่ก็หายอยู่แต่กว่าจะหายเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีการที่จะให้มันหายใช่ไหมนะคุณต้องพกยา นะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยฟกช้ำดำเขียวมีแน่นอน นะคะ แค่นี้เอง <laughs> เดี๋ยวคุณก็ดูแลตัวเองได้นะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะคนโสดในเดือนนี้ล่ะทำไงดี คนโสดจริงๆแล้วคุณต้องเป็นคนที่ต้องดูแลเรื่องการเงินดีๆอ่ะในเดือนนี้ แล้วก็ เป็นคนที่ดูแบบมีความรับผิดชอบสูงๆอ่ะ เดือนนี้นะ แต่ถ้าอยากโสดต่อโสดได้ แต่ในช่วงเวลาที่หากว่ามีใครมาจีบหรือว่าคุณจะไปจีบใครเนี่ย มันเป็นช่วงโปรโมชั่นจริงๆเอาใจเก่งเหลือเกินนะหรือไม่คนที่เข้ามาจีบคุณก็เอาใจเก่งเช่นกัน นะ แล้วก็ถ้าหากคุณจะ มัดใจ คนคนนี้เอาไว้คุณก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เกียรติคนรัก แล้วก็ พยายาม เขาเรียกว่าไง เหมือนทำเหมือนเป็นคนที่แบบรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกให้เสแสร้งนะ <laughs> ไม่ได้บอกให้เสแสร้งคือต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็มีความเขารับผิดชอบเรื่องการเงินดูแลเรื่องการเงินดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้จะเป็นเสน่ห์มัดใจอีกฝ่ายหนึ่งให้เข้ามาหาคุณ นี่ อ่ะส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ต้องอดทน แล้วก็ มีความรักที่มากพออ่ะ ใจเย็น ให้เกียรติ นะคะแล้วก็ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะว่าต้องรูปร่างหน้าตาอะไรต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ ให้อย่าแบบ คนคนนี้แฟนเราอะ จะมัดใจให้อยู่หมัดอะ เราก็ต้องดูแลครอบครัวให้ดี <laughs> สรุปมีแต่เรื่องดีๆใช่ไหม แต่ระมัดระวังเรื่องอะไรเวลาเราอาจจะสงสัยหรือเราอาจจะถูกสงสัยหรือเราจะเป็นคนสงสัย ว่าการ มีมือที่3อะไรอย่างเงี้ยนะมาเกาะแกะเกาะแกะแล้วก็มาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้คำพูดคำจาอะไรต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะ บทสรุปในหน้าไพ่นี้ เรื่องร้ายๆที่เข้ามาก็ลืมๆไปทิ้งเทๆไปบ้างนะคะไม่ต้องจดจำไม่ต้องเอามาใจใส่ใจลืมมันไปซะของดีๆที่คุณยังมีอยู่นั้นมันยังเหลือเฟือเยอะแยะที่ทำให้คุณนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นรุ่งเรืองขึ้นโชติช่วงชัชวาลขึ้นมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วคุณต้องใช้มัน ให้ถูกต้องอย่าคิดมาก อย่าลังเล <laughs> นะคะ อ่ะแค่นี้บทสรุป ง่ายๆไม่ยากแต่พอถึง เวลาจริงๆนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกท่านจะ เคลียร์ปัญหานั้นได้อย่างไร แต่ตรงนี้แล้วดูแล้วดูท่า skill ของคุณค่อนข้างเยอะประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะแล้วก็ การทำงานของคุณ ค่อนข้างดีอ่ะคุณเก่งอ่ะคุณฉลาดอ่ะคุณไอเดียมันเจิดอยู่แล้วล่ะคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไงโอเคมันก็มี ชั่งน้ำหนักในใจบ้างเอาไงดีไม่เอาไงดีสุดท้ายแล้วมันก็รอดจนได้ นะคะ อ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ